ที่ศาลาน้ำเดี๋ยวนี้ก็มีสะพาน เดินได้สะดวก สะพานนี้ ไม่ใช่เฉพาะพระและโยมที่ได้ใช้ประโยชน์ มีสัตว์บางชนิดก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วย ที่เป็นขาประจำก็คือจิ้งเหลน เวลาเดินข้ามสะพาน มักจะเจอจิ้งเหลนตัวหนึ่ง มันนอนอยู่ แล้วก็ ตอนหลังก็สังเกตว่ามันชอบมานอน ตอนเวลาที่มีแดด มันมาผึ่งแดดหรืออาบแดดนั่นเอง เดินผ่านไปผ่านมา ทีแรกมันก็หลบแต่ตอนหลังก็เริ่มไม่หลบแล้ว มันก็เริ่มคุ้น ยอมให้จ้องใกล้ๆได้ วันไหนไม่มีแดดมันก็ไม่มา แต่ถ้ามีแดดก็จะเห็นมันมา ผึ่งแดดอยู่ที่สะพาน มันนึกดูก็คิดว่าที่มันผึ่งแดดก็เพราะ ธรรมชาติของมันนั่นเองนะมันเป็นสัตว์เลือดเย็น สัตว์เลือดเย็นนี่มันหมายความว่ามันไม่มีการปรับอุณหภูมิให้คงที่เหมือนกับมนุษย์มนุษย์เราเป็นสัตว์เลือดอุ่น เรามี ระบบที่คอย ทำให้ร่างกายนี้อุ่นคงที่ 36-37 องศา แต่ว่า สัตว์แบบพวก เลื้อยคลานนี่มันสัตว์เลือดเย็นมันไม่มีระบบที่จะทำความร้อน ให้แก่ตัวมันจากภายใน มันก็เลยต้องมาใส่ ความร้อน จากแสงอาทิตย์ ถ้าเป็นธรรมชาติของสัตว์ประเภทนี้ต้องมานั่ง หรือยืนหรือนอน รับแดด ถ้าอยู่กันเป็นฝูงๆก็จะยิ่งชัดเจนก็ยิ่ง น่าขำเข้าไปใหญ่นะ ให้มนุษย์เราจะเรียกว่า มีโชคก็ได้นะที่ว่าเรามี ระบบที่จะช่วย บำบัดทุกข์ จากความหนาวความเย็น ด้วยระบบภายในของเราเองแต่ว่าสัตว์พวกสัตว์เลือดเย็นนี่มันต้องอาศัย แสงอาทิตย์หรือว่า ความร้อนจากภายนอก ซึ่งในแง่หนึ่งก็มีข้อดีก็คือว่ามันกินน้อยมันไม่ต้องกินมาก นะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ อาศัยพลังงานจากภายนอกมาให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ก็คงคล้ายๆคนที่อดอาหารนะถ้าจะอดอาหาร เขาก็แนะว่าต้องไป พึ่งแดดตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆ เพราะว่าคนที่อดอาหารนี่พลังงานในร่างกายมันน้อย ก็อาศัยความร้อนจากแสงแดดนั่นแหละช่วยให้ ร่างกายปรับธาตุได้ มันไม่สามารถจะปรับธาตุได้ดีด้วยอาหารเพราะว่าไม่กินเลย หรือว่ากินน้อยก็ต้องอาศัยธรรมชาติมาช่วย ได้ทั้งวิตามินดีแล้วก็ได้ทั้งการปรับธาตุ นี่ถ้าเราพูด ในแง่หนึ่งการที่ จิ้งเหลนหรือว่าสัตว์ประเภทนี้ มันอาศัยความร้อน อาศัยแสงแดดนี่ช่วย เราก็จะพูดได้ว่ามัน อาศัย แสงแดดมาช่วย แก้ทุกข์ช่วยคลายทุกข์ อาศัยปัจจัยภายนอกมาช่วยคลายทุกข์ ส่วนมนุษย์เรามีความสามารถที่จะอาศัยปัจจัยภายใน มาช่วย ดับทุกข์ได้ไม่ใช่เฉพาะแต่ ทุกข์ทางกาย รวมถึงทุกข์ทางใจด้วย ทีนี้เวลาพูดถึงทุกข์ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่า ไอ้ทุกข์นี้มันมาจากไหน ในทางกายภาพ ในทางกายแล้วก็จะบอกได้ว่าทุกข์มันมาจากภายนอก มาจากดินฟ้าอากาศ มาจาก สิงสาราสัตว์ที่มาคุกคาม แต่ในแง่ทุกข์ทางใจเนี่ย มันมาจากไหน มันก็ตอบได้สองแง่ถ้าพูดในสายตาคนทั่วไปก็คือว่าทุกข์มาจาก คนอื่นมาทำให้เราหรือว่าทุกข์มาทำเกิดขึ้นจากตัวเราเอง คนส่วนใหญ่ก็มักจะตอบ ไม่ข้อแรกก็ข้อสอง คือทุกข์เกิดจากคนอื่นมาทำให้กับเราหรือว่าทุกข์เกิดจาก เราทำเอง ที่เขาตอบอย่างเคร่งครัดนะ ตามหลัก พุทธศาสนาก็ถือว่าผิดทั้งคู่ พระเจ้าตรัสว่านี่เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งคู่ ถ้าฟังดูมันก็เหมือนกับว่าแย้งกับที่เราพูดที่เราสอนกันมาโดยเฉพาะที่บอกว่าทุกข์มันเกิดจากตัวเราเองไม่ใช่เกิดจากคนอื่น แต่คราวนี้ถ้าพูดกันอย่างเคร่งครัดแล้วนี่ มันก็ไม่ใช่ว่าเกิดจาก ตัวเราเองเสียทีเดียวนะอย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าอาตมาบอกว่าทุกคน โกรธสิหรือทุกคนโมโหสิ มันไม่โมโหหรอก หรือว่าปลุกความโกรธไม่ขึ้นโมโหไม่ขึ้น ตัวเองจะสั่งให้โกรธมันไม่โกรธตัวเองจะสั่งให้โมโหมันไม่โมโห ตัวเองจะสั่งให้อยากจะสั่งให้ดีใจมันก็ไม่อยากไม่ดีใจ แต่ว่า ถ้าเกิดอาตมา พูดคำหยาบคาย ดูถูกดูหมิ่น ทันทีที่หูได้ยินเสียง มันก็โกรธขึ้นมาเลย นะครับมันก็หมายความว่าไอ้ทุกข์ที่เกิดจากเราทำเองเนี่ยมันก็ไม่แน่เสมอไป ไม่ใช่ว่ามันอยู่ในอำนาจของเราไม่ใช่ว่าเราจะบงการเราจะสั่งหรือว่าเราจะจัดการได้ บ่อยครั้งก็เกิดขึ้นมาจาก การที่ตากระทบรูปหูได้ยินเสียง แต่มันไม่ใช่แค่นั้น มันยังมีปัจจัยอื่นตามมาเช่นว่าเรามี โสรมูลมีโลภะโทสะโมหะอยู่ นะยังมีอวิชชาอยู่ แล้วก็ไม่มีสติกำกับด้วยนะพอหู ได้ยินเสียงไม่มีสติมันก็โกรธขึ้นมาได้ทันที แต่พอมีสติก็ระงับความโกรธได้ แต่ตัวอย่างนี้มันก็หมายความว่าความทุกข์นี่มัน ก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนทำเสียทีเดียว คนอื่นทำ มันก็ไม่แน่เสมอไปเพราะว่า ด่าบางทีคนอื่นด่า ก็ไม่โกรธ แม้แต่ทุบตีก็ไม่โกรธ คนถูกทุบคนถูกตีเขาก็ไม่ทุกข์อะไร นั่นมันก็ไม่เสมอไปที่ว่าคนอื่นทำเราถึงเป็นทุกข์ แล้วคราวนี้มันเป็นทุกข์เพราะอะไรนะ พระเจ้าก็ เวลาท่านตอบท่านก็ตอบแบบเป็นกลางๆท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านก็เอา ว่าคนเราทุกข์เพราะอวิชชาอวิชชาเป็นปัจจัย ให้สังขารสังขารเป็นปัจจัยให้วิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้นามรูปนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะนะท่านก็ ใช้หลักปฏิจจสมุปบาทนี่แหละ ก็คือว่ามันทุกข์เพราะมีอวิชชาอวิชชาก็ปรุงแต่งเป็นปัจจัยไปสู่ ลัดไปถึงเรื่องของ ผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะ ทุกขโทมนัส คือมันมีกระบวนการของความทุกข์อยู่ ซึ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันไม่ได้เป็นเรื่องของ ตัวคน เวลาเรามองว่าทุกข์มันเกิดจากเราทำ หรือเกิดจากคนอื่นทำให้ อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะว่ามันยังเป็นการมองแบบมีตัวมีตนอยู่ แล้วก็มันก็ไม่ถูกต้องกับตามความเป็นจริงด้วย การมองอย่างแรกว่าทุกข์ เป็นเพราะฉันทำตัวฉันทำเอง นี่ท่านว่าเป็นสัสสตทิฏฐิคือความเชื่อมันมีตัวตนที่ยั่งยืน หรือความทุกข์เกิดจากคนอื่นทำให้อันนี้มันก็เป็นอุจชัยททิฏฐิ ความเชื่อตัวตนดับสูญ อันนี้มันจะเป็น ทำไมถึงเรียกว่าเป็น มิจฉาทิฏฐิแบบสัสสตะหรือแบบอุเฉทะนี่ อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจแต่ประเด็นก็คือว่า เวลาจะเข้าใจเรื่องความทุกข์เนี่ยเรา คงสรุปไม่ได้ง่ายๆว่าฉันทำเองหรือว่าคนอื่นทำให้ เพราะว่ามันหยาบเกินไป เหมือนกับบอกว่ามีถามว่าไปซื้อของชิ้นนี้ที่ไหนบอกซื้อที่ชัยภูมิ มันกว้าง มันต้องบอกว่าซื้อที่ถนนไหนร้านไหน มันถึงจะไปถูก ถึงจะซื้อได้ถูก ในทางเดียวกันเวลาเราบอกว่าทุกข์มันเกิดจากเราทำหรือว่าเกิดจากคนอื่นทำให้เนี่ยมัน กว้างไปจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะดับมันที่ตรงไหน บางทีทำให้ผิดทางด้วยอย่างพอคิดว่าทุกข์เกิดจากฉันทำเอง ก็ไปทรมานตนซะเลยแบบพวกอัตตกิลมถานุโยคทรมานตน เพื่อจะให้ไอ้ตัวฉันนี่มันเข็ดหลาบจะได้ไม่หาความทุกข์มาใส่ตัวนั่นก็ไม่ใช่ทาง แต่ถ้ามองย่อยลงไปว่าแทนที่จะมองว่าเป็นตัวฉันหรือตัวใครก็ตามมองว่า เป็นเพราะว่ามันมีกิเลสอยู่มันมีอวิชชาอยู่มันมีอกุศลมูลอยู่โลภะโทสะโมหะอยู่ แล้วมันไม่มีสติมากำกับไม่มีปัญญาไม่มีกรุณาเข้ามาทำงาน ความทุกข์ก็เกิดขึ้นได้ มันจะเกิดจากใคร ก็แล้วแต่ ต้นตอมันจะมาจากไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวนี้อยู่ โลภะโทสะโมหะหรือว่ายังมีอวิชชาอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งภายนอกเช่น รูปรสกลิ่นเสียง การประพฤติปฏิบัติของคนที่ ทำกับเราหรือว่าคำพูดคำจาของเขา นั่นก็อันหนึ่งละ หรือว่าเป็นเพราะเราคิดปรุงแต่งขึ้นมา คิดถึงเรื่องที่ทำให้เศร้าหมองถึงเรื่องที่ทำให้ทุกข์ จะเป็นอย่างแรกหรืออย่างที่สองก็ทำให้เราทุกข์ได้ เพราะว่า มันไป ปลุกมันไปกระตุ้นให้ อกุศลมูลทำงาน นะหรือว่าไปทำให้อกุศลมูลนี้เข้ามาครอบงำใจ หูได้ยินเสียง ถ้าหากว่าไม่มีสติมันก็โกรธ โกรธที่ว่าเขาด่าเรา หรือถึงไม่มีใครมาทำอะไรกับเราเลย แต่พอเราคิดเราปรุงแต่งไป น้อยอกน้อยใจ กลุ้มอกกลุ้มใจ มันก็ทำให้เราทุกข์ จะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ตราบใดที่มันมีเชื้อมันมีมูลอยู่นะก็คือตัวอกุศลมูลตัว โลภะโทสะโมหะหรือที่ อธิบายด้วยหลักปฏิจจ์มันก็ยาวหน่อยตัณหาอุปาทาน ถ้ามีตรงนี้เมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น ให้ตรงนี้เราควรจะทำความเข้าใจ เพราะว่า มันหมายความว่า ตราบใดที่ยังมีสิ่งนี้อยู่ตัวอวิชชาตัว ตัณหาอุปาทาน แล้วก็ขณะที่สติ ปัญญาเมตตากรุณา เป็นต้นเหล่านี้เนี่ย มันอ่อนแอเนี่ย ความทุกข์มันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนกับไฟ ตราบใดที่มันยังมีเชื้ออยู่ มีหญ้าแห้งอยู่ พอเจอสะเก็ดไฟเท่านั้นมันก็ลุกขึ้นมาเลย และลุกแล้วไม่มีความชื้น ถ้ามีความชื้น ไม่มีน้ำ มาลดมาดับมันก็ต้องลามต่อไป ไฟจะมาจากไหนก็แล้วแต่ไฟจะมาจากคนจุดหรือไฟจะเกิดจากการเสียดสี ของไม้ไผ่ จะมาจากปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอกถ้ามันมีเชื้อมัน มีอุณหภูมิที่พอเหมาะ ขณะที่ไอ้ตัวที่จะขัดขวางไม่ให้มันเกิดเช่นน้ำหรือความชื้นไม่มีเนี่ยมันก็ต้องเกิดไฟ ไหม้ป่าเป็นธรรมดา อันนี้มันเป็นเรื่องของ เหตุปัจจัยที่ไม่ต้องมีตัวมีตนเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็น กระบวนการธรรมชาติที่เป็นไปตาม หลักกลางๆของมัน ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ หมายความว่าการที่เราจะบอกว่า คนนี้ดีคนนั้นชั่วเนี่ยบางทีก็พูดยากนะ เพราะว่าแต่ละคนก็มี ทั้งส่วนที่ดี ความดีอยู่ แล้วก็มีส่วนที่ไม่ดีอยู่ คนดีก็มีส่วนที่ไม่ดีอยู่มีความโกรธมีความเห็นแก่ตัวมีความอิจฉาอยู่ ส่วนคนที่เรา ตีตราว่าชั่วไม่ดีเขาก็มี ความดีของเขาอยู่ นะจะเป็นคนรัก กตัญญูต่อพ่อแม่ หรือว่าเป็นคนที่ ยังมีความ เสียสละกับพี่กับน้องอยู่มันก็มี หรือแม้กระทั่งความเมตตาความกรุณาก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเจริญงอกงามเท่าไหร่ ในสิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามที่จะ ไม่ไป ตีตราแบ่งว่าใครดีใครชั่ว นะแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะทำให้ส่วนดีมันเจริญงอกงามขึ้นมา และทำให้ส่วนที่ไม่ดี มัน แปรเปลี่ยนไป ทำไงเราถึงจะทำให้ความโกรธมันกลายเป็นความไม่โกรธเป็นความเมตตากรุณา ทำไงเราถึงทำให้ความเห็นแก่ตัวมันกลายเป็นการ เห็นแก่ส่วนรวม ทำไงทำให้ความหลงมันกลายเป็นปัญญาขึ้นมา หรือว่าที่ชอบพูดอยู่บ่อยๆทำไงถึงทำให้ขยะมันกลายเป็นปุ๋ย ไม่ใช่ว่า เป็นสิ่งที่เป็นปฏิกูลที่น่ารังเกียจ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของการฝึกฝนอบรมพัฒนาตน เรามาฝึกฝนพัฒนาตนเพื่อมาบ่มเพาะ คุณภาพภายใน ไอ้ส่วนที่ดีก็ทำให้เจริญงอกงามมากขึ้น ไอ้ส่วนที่ไม่ดีก็ ปล่อยให้มันเหี่ยวเฉาไป หรือว่ากลายเป็นปุ๋ยให้กับส่วนที่ดี อันนี้เป็นหน้าที่ของการปฏิบัติธรรม การที่พระเจ้าสอนเรื่องทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาก็ดีก็คือการมาเติมตรงนี้แหละมาทำให้ส่วนที่ดีมันเจริญงอกงามมากขึ้น นี่อย่างที่เรามาเจริญสติแล้วก็มาเจริญสติเพื่อให้สตินี้เข้ามาขับไล่ความหลง ความฟุ้งซ่าน การปฏิบัติธรรม มันไม่ใช่เรื่องของการไปขจัด ไปเก็บกดไอ้ส่วนที่ไม่ดีเอาไว้ เราเพียงแต่เอาเพิ่มพูนส่วนที่ดีขึ้นมา ขณะเดียวกันไม่เติมอาหาร ไม่ไปบำรุงไอ้ส่วนที่ไม่ดีส่วนที่เป็นอกุศล เท่านั้นแหละ เราไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปกดมัน เหมือนกับต้นไม้เนี่ยเราไม่ต้องไปโค่นมันเราเพียงแต่ไม่ให้น้ำมัน หรือว่าเราเพียงแต่ ไม่ตัดรากมัน มันก็เหี่ยวเฉาไปเองหรือว่าแห้งตายไปเอง ความฟุ้งซ่านเราไม่ต้องไปทำอะไรมันต้องไม่ต้องไปห้ามมันไม่ต้องไปห้ามไม่ใช่ไปห้ามคิด ไม่ใช่ไปกดความคิดเอาไว้เพียงแต่ว่าเรา พัฒนาสติให้มีมากขึ้นให้อาหารแก่สติให้สติเข้ามาจัดการ กับความ โกรธความหลงหรือความฟุ้งซ่านไปเอง อย่างที่ พูดว่าเนี่ยไอ้น้ำเน่าเนี่ยเราไม่ต้องไปสูบไป ตักมันออกนะเพียงแต่เราทดน้ำดีน้ำใสใส่เข้าไป ในสระ น้ำดีมันก็ค่อยไล่น้ำเสียออกไปเองมันเป็น ธรรมชาติของเขามันเป็น ปฏิปักษ์กันโดยอัตโนมัติ ข้อสำคัญคือว่าเราต้องพยายามบำรุง ธรรมะฝ่ายกุศลเอาไว้แล้วก็ไม่ไปบำรุง ธรรมะฝ่ายอกุศล เช่นความโกรธถ้าเราโกรธบ่อยๆโกรธแล้วเอาไปคิดเอาไปปรุงแต่งเนี่ย ความโกรธก็ กระจายขยายตัวหรือว่าเจริญงอกงามมากขึ้น และยิ่งเราทำตามความโกรธเช่นไปด่าหรือไปทุบตีนะ มันก็เท่ากับทำให้ไอ้ความโกรธนี่มัน แตกหน่อออกดอกผลไปเรื่อยๆเวลาเราโกรธใครเนี่ยถึงแม้ มันจะผ่านไป แต่ความโกรธนี่มันไม่ไปมันไม่หายไปไหนนะมันกลายเป็น อาสวะมันเป็นอนุสัย มันกลายเป็นตะกอนที่สะสมอยู่ในใจเรา ทำให้เราโกรธง่ายขึ้น แต่ก่อน โกรธยากแต่พอโกรธบ่อยๆเข้าโกรธบ่อยๆบ่อยๆเข้ามันจะกลายเป็นโกรธง่าย เพียงแค่ทำอะไรไม่ถูกใจ หรือทำอะไร พูดจาไม่ถูกหูก็โกรธแล้ว และที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราโกรธใครเนี่ย มันก็มักจะทำให้คนที่ถูกโกรธเนี่ย ก็พลอยได้รับอกุศลจิตจากเราไปด้วย เขาได้รับอกุศลจิตแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะโกรธขึ้นมา เขาโกรธขึ้นมาเขาอาจจะ มาตอบโต้ คนที่ทำให้เขาโกรธ หรือไม่ถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็จะไประบายใส่คนอื่นต่อไป ระบายกับคนที่มีอำนาจน้อยกว่าอายุน้อยกว่า เราก็มักจะพบว่าคนที่ชอบรังแก คนอื่นเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยสืบสาวไปดูก็จะพบว่า เขาอยู่ในครอบครัวที่ไม่ดี เมื่อสัก 2-3 ปีก่อนมีเด็กคนหนึ่งอายุ11 ปี อยากได้จักรยาน ของเด็กอายุ4 ปี เขาทำยังไงเขาฆ่าเลยเด็กอายุ11 ขวบนี่นะฆ่าเด็กอายุ4 ขวบ คราวนี้พอเราไปดูประวัติเขาจะพบว่า เขาอยู่ในครอบครัวซึ่ง เต็มไปด้วยความรุนแรง พ่อนี่ก็ชอบทุบตีแม่ขนาดพ่อนี่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์นะพิการ แต่ว่าเป็นคนที่ ระแวงเมียเป็นคนขี้หึงเพราะว่าอายุห่างกัน20 ปี รู้สึกว่าตัวเองนี้แก่ก็ระแวงว่าเมียจะไป คบชู้ที่อายุ อ่อนกว่าตัวเอง มันก็ระแวงหึงก็ตีแม่ ในบ้านนี้ก็ไม่มีความสุขเลย พี่สาวพี่ชายก็ติดเหล้าทะเลาะกัน อยู่ในครอบครัวซึ่ง ตัดสินกันด้วยกำลัง เห็นว่าเขาเติบโตมาจนเห็นว่าความรุนแรงมันเป็นเรื่องธรรมดา ตัวเองก็ถูกพ่อตีถูกแม่ตี มันไม่ไปไหนไอ้ความโกรธความรุนแรงนี่มันไม่ไปไหนหรอก ตัวคนทำตัวคนที่ตีตัวคนที่โกรธ ไอ้ความโกรธความรุนแรง มันก็ พอกพูนสะสมมากขึ้นในตัวคนนั้น ส่วนตัวคนที่ถูกกระทำความรุนแรงก็ค่อยๆสั่งสมขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่า เหมือนกับว่าไอ้ โทสะมันได้รับ การบำรุง รดน้ำอยู่ประจำประจำ มันก็โตขึ้นมาโตขึ้นมาแต่แล้วมันก็หาทาง ไประบายกับคนอื่นที่อ่อนกว่าที่อายุอ่อนกว่าหรือว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็ไประบายกับผู้หญิง ถ้าเป็นผัวก็ไประบายกับเมียเมียก็ระบายกับลูกนะเป็นทอดๆไป แค่ความชั่วร้ายนี่หรือว่าความโกรธหรือว่าอกุศลพวกนี้นี่ มันเกิดขึ้นแล้วนี่ มันออกดอกออกผลนะ มันเหมือนกับไอ้หญ้าคาวัชพืชหญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ยที่มันแตกออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะจัดการก็คือว่าต้องไม่ทำให้ไม่ให้อาหารกับมัน ต้องเอาความดีเอาเมตตาเอากรุณา เอาสติเอาความ รู้ตัวทั่วเข้ามาแทน ในจิตใจคนเราก็มีทั้งสองอย่างธรรมะฝ่ายกุศลกับธรรมะฝ่ายอกุศล ถ้าเราปล่อยให้ธรรมะฝ่ายอกุศลงอกงามขึ้นเราก็จะเป็นคนที่ทุกข์ง่าย มันไม่ต้องบอกเลยว่าใครมาทำให้ทุกข์ จะเป็นคนอื่นหรือจะเป็นเราก็แล้วแต่แต่ถ้ามันมีธรรมะฝ่ายอกุศลอยู่เนี่ยทุกวันยังค่ำเพราะมันมีเชื้อ แต่เราต้องพยายามส่งเสริมธรรมะฝ่ายกุศลให้ดีขึ้นให้เจริญงอกงามมากขึ้น มีเด็กนะ เด็กในหมู่บ้านอินเดียนแดงเขาเห็นหมู่บ้านอินเดียนแดงนี่เราก็รู้ว่า ในอเมริกานี่มันถูกรังแกถูก ดูถูกเหยียดหยามโดยคนขาว ก็มีข่าวหนึ่งมันก็มีเรื่องมีการ ทุบตีรังแกเดียนแดง หลาน ก็สังเกตว่า ปู่นี่ท่าทางไม่สู้ดี ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ปู่ก็อธิบายให้หลานฟังว่า ตอนนี้ หมาป่า สองตัว ในใจนี่มันกำลัง สู้กันหลานก็ถามว่าหมาป่าสองตัวเป็นยังไง ปู่ก็บอกว่าตัวแรกนี่มันดุ มันชอบแก้แค้น มันชอบอาละวาดเกรี้ยวกราด อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ไม่ชอบรังแกใครเป็นตัวที่มีเมตตากรุณา หลานก็ถามว่าแล้วตัวไหนจะชนะ ปู่ก็บอกว่า มันขึ้นอยู่ว่าเราจะเลี้ยงให้อาหารจากตัวไหน เราจะให้อาหารจากตัวไหน ถ้าเราให้อาหารจากตัวที่สองเนี่ย ตัวที่สองคือความเมตตากรุณาก็ชนะ แต่ถ้าเราให้อาหารจากตัวแรกคือโกรธ โกรธบ่อยพยาบาทไอ้ตัวแรกมันก็มีชัย ในจิตใจเราก็มีสองอย่างนี่แหละ ทำฝ่ายกุศลกับทำฝ่ายอกุศล ทำฝ่ายอกุศลก็ โทสะโมหะโลภะ ความพยาบาทความไม่มีสติความลืมความหลงความประมาท อันนี้มันเป็นอกุศล ส่วนที่กุศลก็ อโลภะอโทสะอโมหะนะ ก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีสติความรู้ตัวสมาธิความอดทนขันติเป็นต้น หน้าที่ของเราคือเราต้องพยายามที่จะ ส่งเสริมให้ไอ้ฝ่ายกุศลเนี่ยเจริญงอกงามขึ้นเหมือนกับการรดน้ำเรารดน้ำบ่อยๆรดน้ำบ่อยๆนึกคิดในทางที่ดี รับรู้รับเห็น ในสิ่งที่ดี หรือว่าแม้จะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่ดีแต่มีสติ ทำให้วางได้ ไม่พยาบาทง่ายแม้จะถูก การกระทบกระทั่ง ก็ให้อภัยหรือว่าพยายามที่จะแก้ไขด้วยสติด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยความพยาบาท รับรู้อะไรก็รับรู้อย่างมีสติมีทำงาน ทำอะไรก็มีสติกำกับตรงนี้แหละมาช่วยทำให้ทำฝ่ายกุศลของเราเจริญงอกงาม นี่ถ้าเจริญงอกงามเนี่ย แล้วเนี่ย ถึงเวลาจะ ให้มันโกรธมันก็ไม่โกรธนะ ถึงเวลาจะให้มันด่ามันก็ไม่ด่านะ แต่ถ้าไม่มีตรงนี้ อยากจะให้มันรักอยากจะให้มันเมตตาอยากจะให้มันปล่อยวางมันปล่อยไม่ได้ นั่นเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องพยายาม ทำให้ ธรรมะฝ่ายกุศลเจริญงอกงาม ไปเรื่อยๆแล้วก็ และธรรมะฝ่ายกุศลเนี่ยมันก็จะไปจัดการกับธรรมะฝ่ายอกุศลเอง และยิ่งถ้าเราไม่ไปให้อาหารไม่ไปบำรุงธรรมะฝ่ายอกุศลเนี่ยมันก็จะค่อยหายไปหายไป ถ้าเป็นสิงเสือสิงกระทิงแรดก็กลายเป็นเสือสิงกระทิงแรดที่เชื่อง นะเอามาเล่นละครสัตว์ได้ ไม่ไปทำร้ายผู้คน การปฏิบัติธรรมคืนนี้มันต้องใช้หลักตรงนี้เข้ามาดู คนเราก็มีทั้งบวกและลบอยู่ในตัว ไม่ใช่ว่ามันจะมี ไม่ใช่ว่าฉันบวกอีกฝ่ายหนึ่งลบมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ถ้าเรามองแล้วมีความสุขความทุกข์นี่มันเราต้องมองไป แยกย่อยให้ไปถึงให้เห็นถึงเรื่องของธรรมฝ่ายกุศลอกุศล อย่าไปมองว่าเป็นฉันหรือเป็นคนอื่นที่ทำให้ทุกข์อย่าไปมองหยาบแบบนั้นอย่าไปมองเป็นตัวเป็นตนอย่างนั้นมันหยาบไปแล้วก็มันไม่ได้ช่วยจะทำให้เรา แก้ปัญหาหรือว่าทำให้เรามี ขจัดความทุกข์ได้อย่างแท้จริง